โอ้
เร็วดิไปไปไป
ยไปไหน
ออกกำลังกายไง
โอ้โหแต่เช้ามาชวนวิ่ง
อ้าวพร้อมแล้วก็ไปดิ เอ้าคุณหมอคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ก็คือว่าล่าสุดอ่ะ
ครับ
ผมไปตรวจความดันมาผลปรากฏว่าความดันผมนี่สูงปี๊ดเลยอ่ะ
อุ้ย
อ๋อ
แล้วทีนี้ผมก็ไปหาข้อมูลดีๆนะครับ
ครับ
เขาแนะนำบอกว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายจะช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้น
โอ
ผมก็เลยมาออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆอะครับ
้ ดีแล้วครับพี่ดีมากๆเลยครับแล้วพี่เสกเหรอครับมาไงกับพี่สันได้
อืม อืม มามอไซค์ครับ
นี่
พูดเล่นนะหมอล้อเล่นนิดนึง
ครับ
คือผมเนี่ยก็เป็นเบาหวานไง แล้วสันบอกว่า มาออกกำลังกายสิจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
ถูกแล้วครับพี่
ผมก็เลยลองดูเลยเอาไงเริ่มเลยปะล่ะไปสิ
ก็ไปดิค่ะ
เดี๋ยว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 ก่อนวิ่ง warm up ก่อน
ฮะ
warm up ก่อนต้อง warm up ก่อนครับ เพราะว่าการ
คุยยังไง
warm up เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ปรับอุณหภูมิร่างกายให้พร้อมสำหรับการออกกำลังกายครับ มันจะเป็นการที่เราแบบจะป้องกันการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายครับผมต้อง
อืม อ๋
warm up ก่อนครับ
อ๋อ
อ
เราจะต้อง warm up
เออ
โดยการวิ่งเหยาะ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 
ใช่
เออ
เสร็จแล้วเราก็ไปแอโรบิก dance กันนะ
เด่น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 
เดี๋ยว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 คนเป็นเบาหวานแบบพี่อ่ะผมว่าเวลาออกกำลังกายควรจะออกแบบวิ่งเหยาะๆหรือไม่ก็แอโรบิกระดับกลางอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ควรเกินสามสิบนาทีเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวน้ำตาลจะต่ำเอาครับผม
อื
แต่ว่าอย่างของพี่สันเนี่ย
ม
ครับ
ควรจะออกกำลังกายแบบการแบบใช้แรงต้านวิดพื้นซิทอัพอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณสิบถึงสิบห้านาที ครับผมแล้วก็อาจจะแบบว่าเกี่ยวกับการยืดเหยียดร่างกายอ่อนตัวโยคะอะไรเงี้ยครับประมาณสิบถึงสิบห้านาทีเหมือนกันครับผม
อ๋อประมาณสิบถึงสิบห้านาทีเหรอครับ
เออ
ใช่ครับ
อ๋อ
เออคุณหมอครับถ้าอย่างนั้นอาทิตย์หนึ่งเราควรที่จะออกกำลังกายนานเท่าไหร่อะครับ
ถ้าเป็นแอโรบิกระดับกลางเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสามถึงห้าครั้งอะไรเงี้ยครับประมาณครั้งละยี่สิบถึงหกสิบนาที
อืม
แต่ว่าอย่างของพี่เนี่ย
ครับ
การใช้แรงต้านหรือว่าโยคะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็อาจจะประมาณอาทิตย์หนึ่งสองถึงสามครั้งก็ได้ครับผม
อ๋อ
หูย นี่ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย
ครับ
ผมนี่เข้าใจว่าต้องออกกำลังกายแบบหนักหนักหนักวันหนึ่งหนึ่งถึงสองชั่วโมงเลยเฮ้ยเอางี้
เออ อืม ฮะ
ไปออกเลยปะล่ะ
แข่งกันเลยดีกว่า
เอาเล
เอ
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นพี่ใจเย็นพี่พี่อย่าแข่งเลยเพราะว่าคนเป็นเบาหวานกับความดันเนี่ยแบบหนักเลยไม่ได้อย่าหักโหมครับไปทีละนิดผมว่าพี่วิ่งตามผมมาก่อนดีกว่า
้ย เอา
โอ
ค่อยๆวิ่ง้ค่อยๆวิ่งครับ
งั้นคุณหมอนำเลยดี
นำเลย
โอเค
กว่า
ครับ
ครับเดี๋ยวผมนำเลยครับ
อ่าครับผมเฮ้ยกูไปก่อนดิ
อ๋อ เขาบอกอย่าวิ่งเร็วโอ้โห โอ้ย
โอ้
เหนื่อยเหรอ
โอ้โหเหนื่อยเหรอคุณหมอนี่ถามไม่คิดเลยนะ ก็คือพวกผมเนี่ยรู้สึกว่าเวียนหัวหน้ามืดจะเป็นลม
ได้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 
คุณหมอครับ ผมสองคนขอพักแป๊บนึงเถอะถ้า
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอะไรถ้าเกิดมึงไหวมึงก็ไปก่อนเลยไป
อย่าบอกว่าสองคนจริงๆนี่ผมจะวิ่งต่อแล้วนะแต่แต่นี่ให้นั่งเป็นเพื่อนไงผมวิ่งต่ออีกรอบก็ได้นะหมอ
โอ้ โอ้โห
เดี๋ยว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 พอพอเลยพี่สภาพพี่ไม่ต่างกันเลยพี่หน้าซีดเป็นไก่ต้มแล้วพี่สั่งครับกินน้ำก่อนครับ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
โอ้ thank you หลายๆด้วยคุณหมอ
ครับ
คุณหมอครับ ผมรู้สึกว่าหัวใจของผมอะ เต้นไม่เป็นจังหวะแล้วครับผมขอพักแป๊บนึงนะครับคุณหมอ
ผมว่าวันนี้พี่พอแค่นี้ดีกว่าครับพี่พี่เล่นวิ่งกันไม่หยุดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวความดันมันขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะอันตรายนะพี่
อ๋อ
พอก่อนพอก่อนว่า cool down ตามผมดีกว่าครับ
โอ้โห
cool down ก่อน cool down ก่อน
โอ้คุณหมอ มาวิ่งกับคุณหมอโคตรเหนื่อยเลยอะแล้วยังต้องมาต้องคูดงคูดาวอะไรอีกอะ
ไม่ได้พี่มันสำคัญมากเลยนะพี่
เออ นั่นสิ
cool down เนี่ยเพราะเวลาเรา cool down เนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจเราจะลดลงอุณหภูมิร่างกายมันก็จะลดลงคือมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายบาดเจ็บครับพี่ท่าหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ
อ๋อ
เอางี้กัน ไปต่อดีกว่า
เออเดี๋ยวไปคุยตอนเดินดีกว่าพี่ไปพี่ไปไป มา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 
เอ้ย เออได้อยู่นะ เอ้
ได้อะไรอะชาไปหมด
ย
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่เหนื่อยง่ายอ่ะเพราะว่าโรคที่พี่เป็นด้วยครับเบาหวานกับความดันเนี่ยแหละอย่าหักโหมมากแบบไปทีละนิดทีละนิดค่อยๆปรับไปครับ
อืม
อ่ะคุณหมอครับแล้วเราสองคนจะออกกำลังกายยังไงไม่ให้มันเวียนหัวครับ
เออนั่นน่ะสิ
จริงๆกิจกรรมที่ว่าแบบสำหรับคนที่เป็นเบาหวานกับความดันอะไรเงี้ยมันมีทั้งหมดสามประเภทครับหนึ่งก็คือกิจกรรมที่ว่าออกแรงน้อยใช้แรงเบาๆสองคือกิจกรรมที่ออกแรงปานกลางแล้วก็สามก็คือกิจกรรมที่ออกแรงปานกลางถึงหนักอะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเพิ่มความแข็งแรงให้ร่างกายได้ครับ
โอ้ย
อ๋อ
คุณหมอไม่มีเวลาว่างหรอกครับผมต้องขับวินทุกวันเลยไม่มีเวลาออกกำลังกายครับแล้วคุณหมอมีวิธีการออกกำลังกายในเอ่อช่วงเวลาปกติได้ไหมครับ
คือจริงๆแบบกิจกรรมที่ทำในปกติมันก็ได้ครับแบ่งเป็นสามอย่างเหมือนกันหนึ่งก็คือกิจกรรมที่แบบเป็นในชีวิตประจำวัน
อืม
อ๋อ
สองคือกิจกรรมที่แบบเกี่ยวกับการประกอบอาชีพอะไรเงี้ยครับแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็สามก็คือกิจกรรมที่เป็นแบบงานว่างหรือว่าแบบเป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ยครับผมคือมันมีเยอะมากลองเลือกดู
อืม อืม
อ๋อเออและคุณหมอครับพอดีก่อนที่ผมจะมาวิ่งเนี่ยนะครับผมได้บอกลูกว่าลูกเดี๋ยววันนี้พ่อจะไปวิ่งออกกำลังกาย
เฮ้ยแล้วลูกว่าไงอ่ะ
และ ลูกมันบอกว่าคุณพ่อถ้าเป็นความดันอ่ะออกกำลังกายเดี๋ยวจะหัวใจวายตายเอานะครับ
เฮ้ย
ผมก็ไปศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะ มันก็ ผมไม่รู้ว่ามันจะเชื่อได้หรือเปล่าอ่ะคุณหมอช่วยแนะนำให้ผมได้ไหมครับ
เออ
คือจริงๆคนเป็นเบาหวานกับความดันเนี่ยออกกำลังกายได้ครับแต่ว่าต้องออกให้พอดีแบบอย่าหักโหมเกินไปครับผม
อืม อืม
แต่ผมว่าถ้าพี่อยากรู้ที่มันแบบรู้ลึกรู้จริงเลยเนี่ยลองไปฟังดรณัฐวรรณเทียนแก้วกันดีกว่า
อืม อ๋อ
อ๋อ
ดรนันทวันเทียนแก้ว